ถึงคมปฏักหน่อยครับไฟล่าสุดโชว์ไว้ ก็แก้มือล้างตาได้
จริงๆคมปฏักเนี่ย มาอยู่กับผมเนี่ย
ครับ
เขาเก่งมาแล้ว
ครับ
เขามีชื่อเสียงมาแล้ว จริงๆแล้วผมต้องอายเขานะ ถ้าสมมุติว่าเอ้ยคมปฏักมาอยู่ค่ายเดชรัตน์ให้อาจารย์สุรัตน์ train ผมบอกไป train อะไรมันอ่ะ มันเก่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยเตะก้านคอคุณมาตั้งเท่าไหร่แล้ว เพียงแต่ว่ามาอยู่ที่นี่หนึ่งเขาสบายใจสองมีการฟิตซ้อม เรื่องการเงินการทองไม่เดือดร้อน ทั้งที่ ก็มีครอบครัวนะมีลูกมีเต้าแล้วโตแล้วไม่ใช่ นะไม่ใช่เพชรวันชัย นะ
เพชรวันชัยมีทั้งสี่เมียนะครับ
เพชรวันชัยโสด
แล้วไฟท์นั้นทำไมถึงได้แก้อะไรไปครับทำไมแบบเกมลูกเกมก็
อะไรอะพูดถึงอะไรอะ
เรื่องคมปฏักครับที่เจอกับสมิงเดชล่าสุด
อ๋อ
อาจารย์แก้ไปแบบไหนหรือว่าบอกเด็กอะไรไปบ้างครับ
มันก็แก้ไปหนึ่ง เราจะชนะสมิงเดชได้เราต้องไม่บวกไม่แลกนะ
ครับ
เราต้องสร้างจังหวะ แล้วเราต้องเร็วกว่าเขานะ เพราะเขาหนักหน่วงเตะหนักนะสมิงเดชมาอยู่กับผมดิ
ครับ
เอามาแลกกันก็ได้ ผมทำเป็นยอดมวยได้
แล้วที่เห็นวันนั้นคือว่าคมปฏักจะไม่ค่อยอยู่ข้างเชือก
ถูกต้อง
เพราะว่าอะไรครับ
นี่แก้มาเพราะว่าเที่ยวก่อนโดนเตะเข้าคางเนี่ยเพราะเป็นนอนอยู่กับเชือกเป็นดึงแล้วนอนอยู่กับเชือก เพราะฉะนั้นซ้อมกับผมเลยนี่ผมก็ยิง ไม่มีแตะเชือก
อยู่ข้างเชือกมันติดเชือกอาจารย์
ไม่มีแตะเชือกใช่ ไม่พ้นเขานี่ ก็แพ้ลูกเดียวเหมือนกันไปชนะมาครั้งสองก็เป็นต่อยแล้ว แล้วก็มาโดนลูกนี้
เรื่องน้ำหนักของน้องครับตอนนี้ใหญ่ขึ้นไหมหรือว่า
ไม่อะคมปฏักต่อยได้สบาย วันนั้นต่อยน้ำหนักอะไรผมยังไม่
130นะ น่าจะ 130
130 28เนี่ยสบายเลย
28ยังได้
ได้ ไม่ได้ทำเลยน้ำหนัก
คมปฏักเหรอ
มา
อุ้ยแต่ตัวใหญ่นะ
แต่26ก็ต่อยใครอ่ะ ถ้าต่อย26ก็ตัดแขนไปข้างหนึ่ง มาดิ126ปอนด์ใครก็ได้จริงๆอ่ะ แล้วผม
ปล่อย 132
126ปอนด์มาดิตัวเล็กอ่ะ มาต่อยไม่สู้อะไร เดี๋ยวหาว่าอาจารย์สุรัตน์โมอีกเอามือล้วงกระเป๋าไว้มือสักข้างก็ได้
อีกคนหนึ่งอาจารย์ใครตกมาอยู่กับอาจารย์กี่ไฟต์แล้ว